โอเคอ่าลอกมาเน้นสีเปิดเนนสีดูอเอสด้วยนะอชิตหน้าทำไอเอสด้วยนะอทิตหน้างานต้องโค i น Their tongue is t o f h a t i n e Dragonborn. แสดว่ากลับบ้านกับแบมใช่ไหมคะไม่ใช่ปฏิเสธมีพิรุษค่ะพอดีมันมีรูปหลุดอะค่ะแบบผิดแหละผิดกับแบบคำถามสุดท้ายค่ะเห็นว่าเก่งเลขอยากจะถามว่ารากที่สของสามหมน้อยี่สิบห้คือเท่าไหร่คะ คิดตอบไม่ได้เพราะคิดไม่กล้าห่านไม่กล้าถอนรากโคต้นไม้ตายใช่ไหมคะได้คิดเลยไม่กล้าถอนรากอ่ะสรุปแล้วคุณคุณคิดกับคุณคิตติ้งกับแบมแบมมี่นี่เป็นอะไรกันคะแบมมี่เต้แบมมี่พ่อมีลายมีลายกันไหมคะเป็นเพื่อนเย็นมีลายมีลายกันอะแล้วว่าอนิจจาความรักคือมาจากน้ำใสน้ำไหลไม่คิดต่อก่อนกับฉันเลย